อกใจได้นีมเนาะอกใจไปไหเสียเงินอ,อู้เสียเงินบางคนเขาเขาก็บอกกันเสียเงินชิมหาร่างอะโยชามได้ลูกไพ่เลยเขาว่ะอ่าแถมเสียให้เขาไปซื้อเลยเนาะเอีแล้วใช่หืมเด็กอีหยังบบไหนเลนเลนเลนบ่อนี่นะอ่าทางเลยบ่ ให้นิสีนี่น่ะดําฟุกอ่าจิกแข้มชงน้าใหได้ได้เอานิของเอาของเอานีด้นหน่อยบ่จะเคยกินยัะบเ้คยกินอโอ้ของเซบเลนี่น่ะผมกล้าพี่น้องเลยเนอะต่ำเชียงมวงเอาสบายดีเด้อพี่น้องสเบิดสุขุมสุคนพี่น้องเลยเนาะ ามาพี่ก็เห็ดกินกับเข่าขึ้นเกลีแบบเกลีแบบเกลีเนาะโดยวอยู่พี่ใกล้ป่ากระปอมมันจับมาใส่แล้วเนะาะนอนอยู่พี่จะขึ้นแน่นินะสีหาขึ้นเนี่ยสีหาขึ้นนะสีเลี้ยวนะบ่ไก้แล้ว,ลลวใกล้แลยตอนนี้บบเสเอาเลี้ยวมันนี่อ๋อคิดว่ามือในกลับบ่นี่ยหมื่นบ่อเออได้ได้กลับอยู่หมื่นได้กลับอยู่หมื่นนี่ได้กับเนาะกลับไปก่อนแล้วก็ชิมาเห็ด เก่าฮะับไปเด็กอาจจะมาเหือเก่ายวับไปหาไปไปหายเพนบ่สิบหาพัดลมพัดนั่นก่อนต่อยาเพื่นจะไฟป่าหมดงามนอนผมเป็นรับเป็นตื่นข่อยไหนน้องน้องก็ผมเป็นรับเป็นตื่นวะเราเป็นรับเป็นตื่นหมดขั้นไลยเนาะขอนเอาแพะทาลุเพะยุ่นเบบีอยู่สิเอาอยู่บ่บ่ไปเห่อยโอ้ตายวะ้างเป็น มามามาไก่ชกินหอดอีเพนอยู่บ่มาไก่ใช่บ่โอ้กะกคิดอยู่นะเนาะคิดเป็นห่วงเป็นยังเป็นห่วงเป็นแย่กันคือคนเคยอยู่เคยกินน้ำกันมันก็คือแบบนึงนะมาห่างอือนไหนเมื่อเนาะเกิดกินอดกินหอดกินถึงกันอยูู่กหลานเนาะโอ้ถามละว่านี่กินหอดหรือบ่เป็นบ้าบ่แล้วอะ คนคนท่านเอากันมาได้บ่พวกผีบ้ามาได้เนาะกระยาล้วนะฝีบ้าเลยวะมันหางในนั่นนะเอเพแลลาหาบ่บ่หมักบ่หยอกบ่นั่นนี่บ่บ่มาอันจะหมักอะไรหยัดเราบ่มักอะไรหอวะแล้วว่าหยัดเจ้าได้บ่มักบ้านนี้เอออ่าเมนีโบเออข่อยกบ่ว่าข่อยนะบ่วบ่ได้ว่านั่นนี่แล้วข่อยอีเดียก็ได้นะข่อยนะออ เก็ได้คอยนะอืมเียก็ได้ปะแมนอ๋อเียก็คือเกาคือเดิมแหละอ๋อจีแฮมชุกไะแไ่จไป่น่ะอาขอยจะไปชั่วป้งกัได้บ่วกันบ่แมนชั่วปิ้งกันได้นาะหรือว่าห้มชุกได้บปงโน้โน้ด้วย แมนแล้วเนาะผมกะก็รู้สึกว่าตัวน้อยลงน้อยลงเนี่ยเนาะคืนนี้เนาะป๊าดบ้านข่อยข่อยไล่มื้อนั้น2 3ตัวใหญ่เลยอือน้วนี้หลายมกาหลายอยู่เนาะเพราะว่ามันต้นไม้ใหญ่หลายเลยมันก็สิได้ฮงเตอได้พอมื้อนี้มาโบกนี่มนบ้านนี้นะ ถูกทางประตูเหมืนกับเทคานเนาะกลับมาไม่นี้ก็อยู่ใส่รับบัตรนี่นะให้ให้กูหูเลยเหรอกูฮูอยู่พูซ่อมนะพกลังซ่อมกซ่อมยังไงเพิกให้แอบให้เฮ็ดนะอ๋อเจ้าเลยมาจีกระปอมกาทะแมนพอได้เห็ดแหน่เห็ดชอยกันบ่ให้มันเบาไปน้ำไปกับเนยแอบเห็ดน้ำเพิ่เอาโบเหียนเห็ดนี่โบเป็นได้โบเป็นบ่าเออเจ้ไอยตะกี้กับไข้อยยังไม่ได้เป็น กดี๋ยวไปเรือดน้ำเรื่อยๆดึงตีนดึงมืออืมอืมเอาเอาฉันเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งก่อนเด้อเนอะเบิ่งก่อนเนาะเดี๋ยวรออยู่บนเชียงมาให้แล้วเ่ากีินี่เออเรานังอยู่ในโบในโบผมจ็เอาในรถแขวนน่ะมาทำกัน4คนนะเมือนี่นะโอ้4คนเนาะเอาเดี๋ยวไปเบิ่งอันสร้างรถก่อนเออถามเรื่องเราเราก่อนเกลือนี่ลูกเราหน่ะโบคือว่าเชียร์วัชรุปนะ ดู the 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 ้แ <mouth> ล <feed> ้วนะอ่โอ้โหเสียได้ซิมหาล้านป้าตัวเขนเติบค่ะป้าเนาะได้ยินแต่ข่าวยังไม่ได้ถามเพื่อนๆอนี่กันคนเฮือนใกล้กันพี่น้องเนาะไปถามแล้วกันเนาะโอ้โไปเห็ดเดบเลยเดบพี่น้องเลยเนาะโอ้ฮ่าชวนตานตานที่เรากระเห็นยังกอดกอดอยู่ชวนปูนชวนปูนเอืมวัตถุนิพพ์บ่เหมือนเล่นยังฉีหอนชายอยู่อ๋อบวกเด้แล้วบ่ข้างในนะยัง nhanh vô rồi phần thầy phước buộc bỏ nhưng mà được khơi bây giờ này khơi buộc yu hả buộc khẩn đã dữ, buộc khẩn nè, để cái chăn riu lấy bận nè, cứ áo khẩn này vô rồi, để bài học thầy thầy vẫn điệt như mấy ông bộ viên, rồi, nhưng một khác là nó, rồi rồi มาเห็ดเห็ดงานเนาะพี่น้องเลยมาไก่บ้านไก่เมืองนี่คนเมืองเนาพี่น้องเลยเนาะเป็นนังได้อันลูกชายเจ้านั่นก็ได้ยินข่าวข้าวเป็นนังไงเรื่องนล่าเ้าะถามเลยพี่น้องคนเฮือนใกล้กันได้เนี่ะเนาะใกล้กันยุ่กับเฮือนมาบุญเราผ่านป่านเฮือนขอยโยนก็ได้ยินแต่ข่าวข้าวยังไม่ได้ถามเปรียงเล่าเป็นย่าไงได้นี่ ลูกชายนะอะย่ไปไปบุญเหมือนกันไปบุญไปบุญบ้านบ้านประวายเน่ไปบุญเนี่ยก็ว่าไปลินไปเสกผูเช้าแล้วเนาะผู้บ่าวเขาเขาไปเนานะไปลินคือไว้หลอกไว้รุ่นเขาแล้วไปลินไปเสกผูเช้าเนะไปเลยว่าลูกชายขเขาเล้เมาเมาโดย เมาเลยครับผู้ชาวอื่นครับไปหล่นอยู่ในเฮือนเป็นลูกชายเขาบวชเข้าไปแับน,นี้บวชได้เข่าปะบวชได้เข่ารอบแรกนะอ่รอบสองโยนเนาะรอบสองเข่าไปเรื่อยๆรอบสองเนาะผ<อ>ู้ชาวดึงเข้าไปได้สิอ่าเมแบบเวลาคนว่าชูลุงชูลุงแล้วแบบลูกชายเขาเร็วกวช<อ>ูแล้วกวนหนีนี่อ่าว่าไงได้ละไปได้ละไปเลยนะอ่า ดีหน่อยมันมันอายแล้วว่าคอ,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 อยกับบุหูกันเนาะคอยกับบทคอยกับคอยกับชงชนนงนันฝังน,ง,งนั่นเนี่ยทางผ่ายยิงคนนล่วเนาะบัดไปขอวัดว่าบวเอาหัวเพื่อนบวบวเอาลูกชายคอยลูกชายบวเอาโดยคือแบบบวได้หมักไ้หักกันตั้งแต่เลขกบวคอยกับบุหูกันคอยกับมาแต่งานบุนเนี่ยกอดฉีไปไหวไปคอแล้วมือนนั่นนะครับคนเราบวหมัก ผมหมักเขียวเงินใช้ไปเสียว่ะ,ะขนว่าเข้าไปไหวไปขอกับมันสีบหัวแพงไปเลยนะบ่าเนะะะาะใช่สมดเงินเงินหาหกล้านกับกับหมูพร้อมตัวหนึ่งใครแนี้่ยนึ่นนอ,อันนี้เขาได้บาทเดียวชิบหาล้านเนาะจ่ายปงตัวหนาเลยโอ<ด>ยค่อยขอ,ขอนเขาอ,อาทิตย์หนึ่งตอนนี้ยังมัมมีบ่ตัวน,นี้ยังยังไม่ได้วางครับวางอยู่หาล้านคอยเอาเงินได้ไม่เท่าคอยอืมม่เลว ่อยบอกเมียไปยืมจิกเราไปยืมเมท่าอีกแล้วพ่นไม่เท่าอีกแล้ว,ลลวยืมอีกคลิปล้านยืมอีกคลิปล้านมื่อนั้นมันบ่พอเหมือน,นกัมาเอางเงิเพิ่มอีกช่องล้านเ<อ>มื่อนัอ้นใครได้เขาหนัดคอยนะมึงอาทิตย์หนึ่งเขาหนัดคอยนะหนัดอาทิตย์หนึ่งคือตก<ด>ใจเพราะโดยขันใจกับเรา,ข,าขันว่าเกินกำหนดอาทิตย์หนึ่งก็บคนหรว่ากมันไม่คนเนาะอย่าบอกว่าไงสิปั๊บขึ้นอีกได้เนาะคอยกับผู้คือกันเหรอ โอ้ใค่ก็ได้แต่มือไปว่ากันประเทเนาะคือคือคขาพิษนี่แต่ว่าทั้งลูกอชายเอานี่คือจีเป็นั่งเนาะโดยโดยโดยแต่เหตุยังไงลูกชายกับมวยอมเอามวยอมเอาคอยกัดเยอะคอยกัดนักใจกันนะคอยก้มแม่ก็ก้มว่าให้ให้เล่าไปชอบให้รับผิดชอบให้ให้เอามาแบบไปอยู่นึงในเรื่องเขานะ โดยไปอยู่ก่อนพอบบคันบอมักโมกกหักกะเดี๋ยวหางเงินได้จงไปเชียห้เขาก็ได้ปะเขามีเวลาหางเงินเนะาะปะเนาะอันนี้เราเนบาทเดียวโย่อยายไปหาที่ทันเนะาะเขาได้มุดบาทเดียวได้สิบล้านตะกี้เขาได้สามสิบล้านไ่นได้เมยเขาเ <30 S 1> นาะสามสิบล้านงวนตัวหนึ่งโ่สามสิบล้านมันกันเทน่าไรหาหกหมื่นเนาะโดย ขอแล้วขออีกค e ่อยก่อนอันนั้นแล้วข่อยว่าชิมหาร้านแต่งเลยลูกชายแบบบอเมาห์นะแต่งเลยไม่ยอมเมาด้วยมีแต่ว่าเมาบ่มักเมาหมักอ้าบเมาหมักไปนอนเขาเห็นยังวะแล้วมันนั่นเมาเมาผมบอว่าจะอย่ามาอ้างพมขอบอกลูกนะโอ้เมีข่อย เราอยากให้เนาะทั้งอยากให้ทั้งให้พิ่มนะจังในเห็ดเนาะหูวจังในเห็ดให้ช้องคืนให้เห็ดน้ำลูกอยู่แล้วใครมาลูกเขาผิดชอบก็ให้เขาไปอยู่น้อเพื่อนเขาก็ก็ชีบูชีอะไรขนาดนี้นะใหายน้ำโพเนี่ยห้ยหาน้ำโพมันเหรอโพฆ่าเห็ดดอกนั่นแหละจะบอกใช่เลยเออแล้วโอ้ยบอาไปทีบเนาะ ไงแม่มาถามว่าได้เห็ดเขาอยู่บ่ผัวแล้วลูกก็ตอบว่าได้เห็ดหน่อยเดียวัวคี่เนะิดหน่อยเนาะข่อยกัดข่อยช้อนให้เอาลี่เอาลี่หัวช้อนลูกเหอบลูกเห็มหัวเอกไม่ได้เห็ดอย่างไีเห็นได้หน่อยเดียวคัวอพราะว่านิดหน่อยเนาะมันอายนะข่อยกัอข่อยกับ้บถามเนาะข่อยกับให้แม่้วถามแม่ก็จะใข่จะหัวนี่แม่ก็ได้เห็ดหน่อยเดียวจิเห็นหน่อยเดียว ผู้สาวน่ะเจ็ดปีผู้สาวนะชิบสี่ปีชิบสี่ปีโดยอืมเล็กน้อยด้วยเนาะโดยลูกชายคอยสิบแปดลูกชายคอยสิบแปดโดยแต่ทั้งผู้สาวนี่ยินยอมผู้สาวอยู่เนาะโดยโดยโดยอนี่เนี้ยตรงคอนี่เนี้ยที่ว่าเหตุเขาเสียเนาะโดยเขาเขาเสียเงินเนาะเขาเสียแบบเขาว่าลูกจะไพ่กับได้แถมเสียเงินอีกเขาอ่ะ ค่าเสียชิมหาแลกแต่งกัดุบใครได้จุบจุบเลยบง y ุบเลยเนาะโดเออเออเเอ็ดเอีเอเอ็ดงาเเออเอเอเออเออนีเออเออไออออเออเเออเอดเออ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 เเออเออออออเอบเออเออเอเออเเออออีแเ้เเเอเอเเเกันเเ ต้ังเก็บนิดนิดยินนิดหน่อยกะโอสูถูเพื่อนั่นถูเพื่อบมมี่นะถูเพื่อบมมี่เนีจะขี่ขายยังไม่ได้ง่วงก็ไม่มีว่าขายมีบ่ามีกับง่วงกับราข้าวแพงง่วงตัวน้อยเนาะเม็ดเม็ดเท่าปั้นไห่ก็ได้ง่วงช่องช่องโตทั้งน้องสาวอยากจะขายน้องสาวเนาะทั้งแม่อยากจะขายแม่แบบมันมันโมมีเงินใช่มีหนทางเนาะโดย ยื้อน่าไม่เท่าแล้วอ่านี่แหละพี่น้องเลยเนาะการอ่ามีลูกมีเต้ากันโมเมนต์จริง่ายเนาะหาโทษหาหนีมาให้ได้พี่น้องเลยอ่าเลี้ยงใหญ่แล้วก็ยังหาโทษหาหนีไม่อีกทุกยากลำบากอันนี้่แหลนคันว่าคันว่าเอาวัตถุดิบวัดิบฉันหรว่าโอ้ยคอยว่าเลี้ยงลูกมาตุ้งใหญ่ขนาดนี้ใช่ใช่ได้เนาะอ่าเอาวัตถดิบฉันคือประหยูมวยปกะยู อมคือกันยก้มช่องข้ง <S <S แม<ล>่ก้มช่องข้งช้ำั้งแม่ก็ได้ดช่องช้ำเถื่อนแม่แม่ว่าให้หเอาให้เอาแม่ก็ค่อยถามอัไรก็ว่าให้ลูกเอาเนี้ยตัวเล็กแต่ตั้งใจเอาไ,ได้ลูกไงเราเหน <scr> ็นอ <ะ S 1> ีนนี้อย่งพิกมาบเบาๆไม่ได้ค่อยจนไปเบ้าอยู่คูอยู่บ้านควบกว่าบ่ายไปว่านเขาเขาหนัดแบบมือไหวมือขอนะอนี่รถ ประมาณสิบโมงกลางคืนเนี่ยมาบอกแม่เปลี่ยนใจเขาโมเอาเด้ผัวโทรไปบอกไปเชาทั้งนั้นแล้วไปอยู่มเจ้าได้หรอเนี่ยเขาไปอยู่เฮือนมันเลยไปลิ่มน้ำหมูพุ่นก็สมมตินี่อยู่บ้านหรือว่าไปจะบอกโดยโดยอยู่เฮือนแม่ไม่ให้ไปใช่แม่ว่าอยู่ในเฮือนมต้องไปใช่ปะ อุกใจได้ไหมเนาะอุกใจค่อยน่เสียเงินอู้เสียเงิน,นบางคนเขาเขาก็บอกคันเสียเงินชิมหาร่างอ่ะโยชำได้ลูกไพ่แลยเขาว่าแบบเสียให้เขาได้ซื้อเลยเนาะเอีกแล้วใช่ไหมเนาะนี่ยะะพี่น้องเมาผู้เป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยถูกใจเนาะพูลูกนี่คือผลิตคิดเลยว่าพอ่อแม่จะถูกเนาะโดยคันว่าลูกทำไปชอบเอาแบบสบายจบสบายคือแบบว่าเอาบม่ต้เสียเงินถิ่มเนาะ โดยเลยแต่ว่าเขาไปหาเงินตัวนั้นกับผัดพรอนเขาก็ยังได้นะเขาขอไว้เลยแล้วว่าสองปีสามปียังมาแต่งก็ได้นะโดยแต่ลูกมันบวยยอมเอาบวยยอมเอาเดี๋ยวนี้นะมวยย้อมเมาจะเอาเงินซะทั้งม่เม่าก็นอนมาลับเราก็ได้ลูกแจ่มหลานเราก็ได้โดยใจลูกเต้าผมมีเงินเลยนะเสียขาดอกเนาะเนี่ยกับเอาไปมากกับพ่นเมถาวรเขาเก่าเดี๋ยวพ่นเมถาวร เลยเท่ากับยืมมิดเลยนะเนาะมืดเลยสิบหาล้านเลยเอาไม่เท่าอสองหมืน่นสองหมื่น<ม>ีมาที่แรกนี่เอาเอาไปก่อนหกล้านเ่าคือหาล้านหาล้านมนาเน,น,น,นี่ยนะมันมีนม,มองต,ตอนแรกนะ่ะคอยเอาไว้มือหนึ่งนะ่ะคอยไปเปลี่ยนเงินกลีบในหกล้านเนะี่ยคอยไปปุ้งก่อนหาล้านเลยหก<อ>ล้านกตัวมือหนึ่งเนาะคอยเลยไปปุ้ง ก่อนหาล้านค่อยวันน่าแต่เขาเท็ดนึ่งคอยว่าค่อยอยู่หาเงินใช่ดิว่ามื่อนุ้งเฮิรมยังขึ้นเหนืออยู่ให้บ่อผ้ามาหับน้องใช้ลุงเฮิรมเนี่ยมาหับมเนี้ยกับล้านเคยเอยแล้วกับบ่อปุ้ยฝนมาหับค่อยหับมือโดยมือนันแล้วจนขำมือห่อนบ้านเขาดิหามงค์ห่อนบ้านจนมื่นนะไปทานลุงเฮิรมมาก้อนมาได้เนาะม่ได้แล้ว่าให้ไม้ไหวเขา ขันมหาีิ่ชอบกับเอาเงินมาเสียลดเขาวะถูกขเายเงินใช่ดิแบบบอลลี่พอมีว่าเจ้ากันนะพอมีอยู่บ่ามีกับมีพอะกินชื่อเปนน้ำปั่นนะไอ้น้องตกใจนะเปไอ้น้องเลยเนยินแต่ข่าวข้าวได้เนี่ยเขาก็ยังไม่ได้ถามเพิ่นเนาะไม่นี้มาตั้งนี้ะถูกกาสถามเลยได้บเพิเูเขาหอบเวียนง่วมปวด้บ่าวเลยเยเห็นเาะเาได้สามสิบล้านงวตัวหนึ่ง กลุ้มกับกลุ้มก่าเมันน่ะเหรเนาะค้านแล้วค้านอีกชิบล้านผ่าหัวใจคือเขาลองเพลงเนาะอ่าชิบล้านจริเกือบกระเกือบเกือบพอยชูมือนี่กันนอนยังบาดเจ็บยังบรับยังชูมือฮะชูมือนี่นะเบิ่งกระหู้เนาะโอ้คนคิดหลายเนาะเขาว่าจะคิดเหรอจ้อยร้องกันได้นี่คิดจะไม่คิดไงเนาะคิดไก่เนี้ยหางลูกหางเนี้ยอะไรคนแก่จะคิดมันหลายอย่างเลยเนาะงบ่าวเนาะหลายอย่างเลย คนเฮามันมีความทุกข์ในนี่นรถไผ่กิจกันเนาะเขาคิดลายเนาะคุยได้จ้ะฮะเจ้านักบุญคิดยังยาวนะคิดทอดแต่คิดทอดแต่เย็าเ,ยเพีนน้ย <c oughs> น,น <c oughs> เอ้เพี้ยนเนี่ยนะจีน <c oughs> หน่อยแล้ววากับพี่บ้าช่องฝนไปอยู่ใช่ดิเนาะเนาะทางนั้นก็นกนเห็ดกินนี่เนาะทางเมลทั้งเบิ้ลเห็ดยังนะหมูบ่หมูห่มโอ้สบายดีเด้อร์ทางนั้นเนาะ เอาเอาสู้ๆเนาะให้ได้เป็นกำลังใจให้โดยโดยอ่ามุกขอบใจเห็นมาเป็นกำลังใจให้โดยโดยเห็นได้พี่น้องเลยเนาะมีลูกชายกะอ่าหาโทษหาหนีให้พ่อให้แม่อ่าเป็นทุกข์อออ่่าันนี้นี่เลี่ยวของน้ำี่จิตอนี่เล่ยบ่้อมอันขันเลี่ยวนี่กีสิเมื่อก่อนเมื่อเมื่อตั้งรักก่อนเมื่อเยี่ยมลูกเยี่ยมเมียก่อนเนาะกินทอดป่าเลยขอดดงขอดป่าเลยฮะอยู่ขากินกันโดย สิไปนอนอีกคืนชามคืนบนอยู่ปาก็ได้กินทอดแห้งเลยจนพันเน้นผูกเป็นนอนอยู่กบกผูค่อยก็ได้ัางพันหรือหได้อกยดเหมือเดิเลยหกอดเบี้ยอ็ไเปนห่วงเบี้ยอเป็นห่วงเบี้ยพร้อมกล้วนี่คน่าบรอยเมื่อก่อนเหรอเมื่อก่อนเยใชเ่อวะตั้งแล้วว่าโทรนะตั้งแล้วใจอยากร้องบ บ่ได้ข่อยชีเอาผ่านเนี้ยปิดไว้ก่อนข่อยฟังเสียงเพื่อข่อยไปฟังพุ่งก็ได้ฟังหมองนี่โบ่โดยโดยต๊อโดนติเอาเอาหากินข้าวกินน้ำพักก่อนเนาะโดยโดยพิ่นต่ำกระปอมอยู่ด้วฮะเนาะกระปอมโปะโปะอยู่พี่น้องเลยกรปอมกาตัวเดียวเนาะทั้งนั้นกะอ่ากะลังชี้ขัวมูบ่ะอนีหนึ่งเฮ็ดเนาะอ่าขักแล้วของแช่บแล้วนี่น่าบ้านมาได้เจ้าลูกบัดเอาหัวออกบ่ ไม่ได้หัวหอกป้บอกเอาใส่กันเลยพร้อมกุ้งอย่างนี้ตังไายเพิ่องมเปิลว่ากินหัวกระปอมเงานอนไม่หนีป้องจังเลยฮะคนสีข้านดอกนะคนสีเอียคนสีข้านหนาบอกไลายไม่ลายนี่เอ้าเปิลว่าอะไรกินหัวกระปอมเงานอนไหมเปินว่าคำดูขี้ควายกินวัตถุไรวัวมันยังมีเสียงนอนนะป้อเท็ดดบ้านมือไงอ๋อเปเท่าคำเท่าคำสิปิ้งมาทางเมนลงเบิร์นนี่นะ

้างหลักฐางนี้เออแต่ว่านี่อ่ะปิ้บลนนะล่บากเจ้าเอันนี่เป็นคนรขืนไว้เนาะเต่่าให้อันเพิ่นมาปันให้มันละเอียดเยตรงนี้ขนมเนาะอ่าฟอร์ไมค์งานดูบัทช่างนี่ช่างชินไว้ให้ทุกใจทุกกายขนมเนาะทุกกายยังพอสู้ได้เนาะทุกใจเลยเนาะลำบากทุกใจที่ลำบากพี่น้องนอนกับบุรับทุกใจได้เลยดีทุกใจได้นี่ยแหละ จุ่มพุยเพชยังผู้ใดบิดกำลังใจอุฮะชุกใจชุกกายนะชุกใจชุบกาย่ะกินข่าวแล้วบได้ยังกินไหนี่ไม่ชุบล้ไหมนี่บ่ป๊บป๊มเนาะหมูนี่เออบัวแซบบบแซบบาดขาดขาดบาอบุเลยข่อย่าขาดบอบุจะไม่ใ่มือนแปเียนอยู่บ บอกม่ไดบอักจะนเลงมเอาผักผัก้อจันทูโอ้กุผักหลายมืดเลยเนไปใช่น่ะไปเรียกเอาไปเลยไปเรื่ไปกินตำกับปอมน้ำลุงนีเล้วกินนี่ว่าต่ากับปอมฮะโมยาเราเราหิบเช่บอก เจ็บอยู่เคยกินสีมือแล้วเลื่อยีบอ่ะเราเราเห็นเห็กินเลื่อยีบอ่ะค่ะเรามาอยู่นี่อร่อยฮะเินเราเห็นยังไงกินน่ะตำมะฮุงนี่ตำระเบิดนี่เช่ยบไหมว่ะเปตำระเบิดแช่บตำระเบิดแล้วเราเห็นยังไงกินน่ะตำมะฮุงตำมะฮงเช่ยบบอเค็มบอสุดยอดเลยนะเออเราเราเราใจดีบอเราใจดีบอ đọc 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 được đọc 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 nó đọc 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 ใจดีเลยเห็นหน้าตาแล้วขึ้โจเรจเลาวใจดีได้นี่ยนะเออเออเจ้านาตาคือโจรแก็ออมีโอ้กเขมีเมยียข,ขอดวงเมียแค่ไหนชุดได้แต่แม่ความเป็นความเป็นห่วงแม่อยู่เลยอ่าอ่าห่วงแม่อยู่เดียวโออยิบเมียหยิบแม่อยู่เอ,อ้าเอ,อ้ากินขา้าวกินนำ้ำเนอะเสียบได้หนูสามเสียงวงย่ำพี่น้องอืนพักอันนี้ เอาเอาเสด็จขวบไปสิเนอะไปหาทั้งอันลูกเกลือมากเลยกินเก่าอ่าอ่าทั้งอันเราน้องต้าก่อน้องเนาะเค็มนาะเค็มอยู่แล้วเบิ่งเจ้าใส่ปลาเด็กนี่เนาะลูอเกลือของเจ้าเสดอจอไปคับพี่น้องเไยเดี๋ยวไปอันเราหาทั้งครอบครัวน้องต้าก่อนเนาะเป็นยังไงมื้อนี้่หลายครูหลายคนก็เข้ามาหาเพิ่นพี่น้องเยมื้อนี้เนาะน่าจะมีข่าวดีหลายอย่างบุญกรับ คือว่ามีข่าวดียูสิมาแจง้งเพิ่นเนาะสำหรับคลิปนี้ก็รำลึกไปเรื่อนเปื่อยไปแลป้วขอบคุณ,คณ,คณเพื่นอนๆที่รับชมคลิปนี้นะยังเนาะเจอกันคลิปหน้าที่เก่าสำหรับวันนี้ก็สวัสดี